ครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่channel Toshihiro TV นะ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันเหรอคือตอนเนี้ยวันที่3สิงหาใช่ไหมคือผมอะสนใจกล่องนี้ครับผม กล่อง 06U Diamond ฮะฉลองครบรอบ3ปีครับผมกล่องราคา 1,000 บาทหรือ 100,000 Cash Point สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจากกล่องเนี้ยคือผมต้องการเงิน200ล้านเว้ย ส่วนพวกนักเตะเหรอ คือช่วงเวลานี้นะครับผมนะ ตอนเนี้ยราคานักเตะ ตกฮวบมาก พวกท็อปของปี 06U แล้วก็ตัว 10WC เนี่ยมันราคามันตก นั่นแหละ แต่ผมก็ผลพลอยได้อะมึงลองคิดดูดิ นานๆทีนะเว้ย มีไหมว่ามึงเติมเงินแล้วมึงได้เงินสด200ล้าน ยาก ยากนะ ผมก็คิดว่าเฮ้ยมันคุ้มดีมันน่าสนใจดี นักเตะในอนาคตอาจจะแพงขึ้นก็ได้ หรือจะตกก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาของมันนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาครับผมไปเลยดีกว่า ก็ซื้อแล้วแล้วกันนะฮะ เงินตอนนี้ผมมีเงินอยู่300ล้านนะครับผม ซื้อ ปั๊บ นี่ฮะ เงินเด้งมาเป็น500ล้านแล้วครับผมเอาล่ะไปเปิดของกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไม่ทำคลิปนานเลย อ่ะ ราคานักเตะตอนนี้ผมขอเปิดที่10WC ก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ราคานักเตะตกฮวบมาก ผมเห็นคลิปคนอื่นๆนะเว้ยฮีกูอินอ่ะ90กว่าล้านกัน100ล้านกันตอนนั้น แต่ตอนนี้ดูดิ60ล้านเอง โอเคก็ช่างมันไปเลยดีกว่า ขอดีๆ สักใบสองใบ ไป เคดิล่าครับผม เลน่า โจเซ่เลน่า เด็กหงฮะ ต่อไปท็อป10ไปดีกว่า มี1ใบ ไป ราคามันตกๆอะครับผม คือยังไงก็ได้จริงๆอะตอนเนี้ยมัน โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน กูตกใจแต่กูกดไปเลยอะไม่ได้ลุ้นเลยเลยเว้ย จู่ๆมาให้กูตกใจอย่างนี้เซอร์ไพรส์มากฮะ โอเคก็ได้ฮิกูอินมาแล้วผมตัวแรกครับ top 5 top 5 คือต่ำสุดอะมากกว่า13ล้านแน่นอนฮะ ไปครับผมฮิกูอิน บวก2เลย ไป โอ้โห ล็อบเบนไอล็อบเบนต่อไปครับผม top 3ฮะ มา ฮิกูอินโคเซ่แล้วก็ลามอส ราคาแม่งดูแบบ ที่เชี่ยทั้งนั้นเลยว่ะ เอาฮิกูอินแล้วกัน จับบวก2แม่งเลย ไปครับ ไป ลามอส มันเอาตัวล่างสุดมาให้กูเลยอะ เชี่ย ต่อไปก็ผมปี 06U ครับ ปีนี้เนี่ยผมชอบของพวกนักเตะแมเชลซีเนาะ ราคายังสูงกว่า <laughs> ที่ปี 2010 WC อีก ก็ขอคาร์ลอสแล้วกัน top five ของเนี่ย คาร์ลอส กาก้า มารินี วิเอล่า โลฟานิตลอย กลมๆไป <laughs> คือราคานักเตะตอนนี้มันก็ตกเนาะ อะไรก็มาเถอะ ไปครับ ฟิลิปลามครับผม 11 ล้าน ต่อไป ไป คานาวาโร่ฮะ 06U โอเค top 30 ต่อไปครับผม top 10 ฮะ มีกี่ใบ 1 ใบ 2 ใบวะ มี 2 ใบครับ ไปครับ ใบแรก ไป โลฟานดิสตลอย สั่งได้ดั่งใจฮะ เอาล่ะ ต่อไปขอกาก้าได้ไหม ไป เดอเข้า เดอเข้า โถย 15 ล้าน เอาล่ะ ต่อไปครับผม top five ฮะ คาร์ลอสต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โถย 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 เอาออกมาอยู่ข้างล่างไหม เผื่อได้ลุ้นไง ไม่เกี่ยวบอกว่า ไม่เกี่ยวหรอก ไป รุดฟานนิสตลอย 2 ตัวเลยว่ะโถย กูน่าจะเอาออกเนาะ จะได้แบบ แม่งเอ้ย เอาล่ะ top 3 ถ้าเกิดโลฟานรุดฟานนิสตลอย ไม่มีนี่หว่า เหลือแต่คาร์ลอส กาก้า แล้วก็มารินี่ อ่ะ มาเถอะ คาร์ลอส มา ผมมีคาร์ลอสแล้วตัวหนึ่ง จะจับบวก2มันเลย ไปครับ ไป เฮ้ย โอ้โห กาก้า ถ้ามึงจะมานะเว้ย คาร์ลอสไหมกูก็ได้นะฮะ โอเค ก็จบไปแล้วครับผมกับแพ็ค Diamond นะฮะ คุ้มไม่คุ้มเนี่ย ตัดใจเอาเองครับผม แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยก็คือเงิน 200 ล้านครับผม เอามาทำทีมฮะ โอเคครับผม สุดท้ายนี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบผมก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ ผม Toshihiro TV ลาไปก่อน สวัสดีครับ บายครับผม เจอกันคลิปหน้าฮะ ค้าง
แฟรงค์แลมพาร์ด
top 100มีทั้งหมด 4 ใบครับผมก็ขอ
WC บวก 5ผมเป็นเด็กเชลซีก็จริงแต่ว่า
ดีๆนะ สักตัวไป
คือถ้าเกิดแลมพาร์ดจะมานะเว้ยขอมาในปีแบบ06ได้ปะ
อีเซียนโอ้ ก็ดี
อ่ะ
ก็ดี
ต่อไปครับผม เป็น 06 ฮะไป
top 100ก็ดี โอเค โอเค